วันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของการเขียนเพื่อสื่อสารนะคะ สิ่งที่เราจะได้ในวันนี้นะคะก็คือโวหารในการเขียนนะคะในการเขียนเนี่ยก็จะมีการใช้โวหาร สิ่งที่จะได้เรียนนะคะก็คือกลวิธีของการเขียนก็คือการใช้โวหารการใช้ภาพพจน์นะคะในการที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ อ่ะมาดูนะคะ ถ้าสมมุติว่า เราเนี่ยอยากจะเขียนเล่าเรื่องถึงความสวยงามของน้ำตกที่เคยไปเที่ยวเนี่ย แต่ไม่รู้จะเขียนอย่างไรให้เห็นภาพเราควรจะใช้โวหารอะไรเออถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะใช้โวหารอะไรในการเขียน เออเราเคยเรียนกันมาแล้วโวหารมีกี่ชนิดเออ ถ้าสมมุติว่าเราจะอยากอยากจะเขียนเล่าเรื่องของน้ำตกให้เห็นภาพชัดเจนเลยเราอยากจะใช้เราจะต้องใช้โวหารอะไรในการเขียน
พรรณนาโวหารหรือเปล่าคะ
การใช้พรรณนาโวหารเพราะว่าการใช้พรรณนาโวหารเนี่ยมันจะทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนแล้วก็ บรรยายได้ลึกซึ้งกว่าการบรรยายโวหารเออเมื่อกี้ใครตอบเอ่ย
ภัททาภรณ์ค่ะ
ทำอะไรลูก
ทับหนึ่งค่ะ
หนึ่งลูก ที่ มาดูนะคะในเรื่องของกลวิธีในการเขียนนะคะ ก็คือการวนอาการบรรยายโวหารอ่ะการสิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการบรรยายโวหารการบรรยายโวหารเนี่ยเป็นโวหารที่ใช้เล่าเรื่องอย่างตรงไปตรงมาไม่นำความรู้สึกส่วนตัวหรือน้ำเสียงของผู้เขียนเนี่ยเอามาเกี่ยวข้องด้วยเออก็คือเหมือนว่าจะใช้เป็นแค่การบรรยายไปเฉยๆจะไม่ได้แบบว่าเจาะลึกหรือว่าบรรยายให้เห็นความรู้สึกเหมือนกับพรรณนาโวหารซึ่งจะต่างกับพรรณนาโวหารตรงที่ว่าจะไม่ได้บรรยายความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกส่วนตัวลงไป ส่วนแนวทางในการเขียนคือเขียนอย่างชัดเจนแสดงข้อเท็จจริงอย่างถูกต้องเขียนรวบรัด เฉพาะสาระสำคัญอย่างตรงไปตรงมา มีการใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายใช้คำน้อยแต่ว่ากินความมาก อันนี้เป็นบรรยายโวหารนะคะ นะคะ ลองดู บทความนี้นะคะของ บัตเล่นะคะเด็กเกเรหลังห้องเรียนนะคะของหาฤ ฤทัยรัตน์อ่าของฤทัยรัตน์จันเพนเออเป็นคนแปลมา อันนี้เป็นการเขียนบรรยายโวหาร เดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนเนี่ยเขียนบรรยายโวหาร ลองดูซิว่าเขาเขียนยังไงมีวิธีการนำเสนอยังไง เออ ลองดูซิ อ่ะ ส่งใครดี ส่งแบบ ใส่น้ำลูก
ค่ะ
อ่ะ จากบทความอันเนี้ยของเขาเนี่ยของ อ่าฤทัยรัตน์เนี่ยที่เขาแปลมาเนี่ย อันนี้เกี่ยวกับอะไรบ้างลูกที่เขาพูดถึง เป็นการพูดถึงอะไร
เกี่ยวกับ เพื่อน ยี่สิบกว่าตัวเขาค่ะ
อ่า เป็นสิ่งของหรือว่าเป็นคน เออ
เป็นตุ๊กตา
อ่าเป็นตุ๊กตา เขาบอกว่าเขาพูดถึงตุ๊กตาสัตว์ทั้งหลายที่มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวเนี่ยแล้วเขาก็ไม่แต่การบรรยายของเขาคือแค่บรรยายไปตรงๆเลยว่าไม่ไม่ได้มีการแบบว่า ยกตัวอย่างหรือว่าอ่าพรรณนาที่ว่าลึกซึ้งอย่างเช่นเขาบอกว่ามีสิงโตทองเหลืองที่เขาเก็บไว้ได้จากถังขยะ เออระหว่างที่เดินทางไปโรงเรียนเออก็คือบรรยายไปตรงๆเลย ลาทำจากงาช้างที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยซื้อมาจากเม็กซิโกเออ ถ้าเป็นบรรยายโวหารก็คือจะไปบรรยายตรงๆแต่ถ้าสมมุติว่ามันกลับกันเป็นสมมติว่าอันนี้เป็นพรรณนาโวหารอ่ะสมมติว่าไม่ใช่บรรยายโวหารแล้วถ้าเป็น บรรยายโวอ่าพรรณนาโวหารเนี่ยก็จะมีการ อ่าตุ๊กตาสัตว์เนี่ย มีอยู่หลากหลายตัวมียี่สิบตัว บางตัว อ่าทำด้วยทองเหลืองมีลักษณะ ที่เปล่งประกายเอออันนี้ก็จะพูดถึงให้มันให้มันดูแต่มันจะดูเวอร์เป็นนิดหนึ่งพรรณนาโวหารก็จะมีการแบบว่า ยกลักษณะของมันที่แบบว่าเจาะจงลงไปมีลักษณะทองเหลืองที่เปล่งประกาย อาจจะเก็บได้จากถังขยะแต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจเหลือเกินเออ มันก็จะมีการยกขึ้นมาที่ที่จะมากกว่าบรรยายโวหารก็ก็จะมีความแตกต่างจากบรรยายโวหารไปเพราะว่าถ้าเป็นบรรยายโวหารก็จะเป็นการอธิบายไปตรงๆเลยเออ ทีนี้ ให้นักเรียนลองยกตัวอย่างงานเขียนที่ใช้การบรรยายโวหาร เออ เตรียมไว้แต่ละคนลูกลองยกตัวอย่าง งานเขียนที่ใช้การบรรยายโวหารเออ มีอะไรบ้างที่เราเคยพบเคยเจอมีไหม มีไหมมีไหม ใครดี ใครดี กิติมุก กิติมุกลูกเปิดกล้องลูก
ครับครู
เปิดใหม่ ลองยกตัวอย่างงานเขียนที่ใช้การบรรยายโวหารสิลูก
บรรยายใช่ไหมครับ
ใช่บรรยายโวหารลูก
ข่าวนี่เป็นไหมครับครู
ข่าวเป็นบรรยายโวหารไหมเออเป็นไหม เป็นไม่เป็นอ่ะปณทัศน์เป็นไม่เป็นโลกข่าวบรรยายโวหารไหม เออ
ข่าวน่าจะเป็นแบบ พรรณนาหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนักข่าวพูดชอบแบบใส่อารมณ์นะเขาไม่ได้อ่านข่าวเฉยๆแบบ อ่านอ่านแค่ข่าวอ่ะเขาจะใส่ความคิดของเขาไปด้วยตลอดเลย ว่า
เออ ใช่อ่ะข่าวถ้าเวลาเราฟังข่าวเนี่ยก็จะเป็นการพูดที่จะมีการใส่อารมณ์หรือว่าใส่ความคิดของนักข่าวลงไปด้วยเออถ้าถามว่าควรจะใส่ไปไหมถ้าสมมุติว่าใส่แล้วเป็นกลางก็จะดีแต่ถ้าสมมุติว่าใส่และเอียงไปทางใดทางหนึ่งอันนี้ก็จะไม่ดีละเออ อ่ะวันนี้นะคะครูจะให้ ลองเขียน เกี่ยวกับการบรรยายโวหารนะคะ ให้มีความยาวตั้งแต่ห้าบรรทัดขึ้นไป ลองเขียนด้วยตัวเอง โอเคไหมคะ ส่วนกลวิธีในการเขียนก็จะเป็นตามนี้เลยลูก การบรรยายโวหารจะต้องเล่าเรื่องอย่างตรงไปตรงมา ไม่นำความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย มาเขียน เออ เขียนอย่างชัดเจน เขียนรวบรัด ใช้ภาษาเข้าใจง่าย เออ โอเคไหมคะ นิดนึงนะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างบรรยายโวหารอีกอย่างหนึ่งให้นะคะ เป็นการบรรยายโวหารนะคะ แบบร้อยแก้วนะคะ น้ำตาซึมออกมาจากต่อมน้ำตาอยู่ตลอดเวลา ต่อมน้ำตามีขนาดราวๆปลายนิ้วก้อย อยู่บริเวณเหนือตาเล็กน้อย น้ำตาออกมาฉาบเคลือบ ด้านหน้าลูกตา แล้วซึมลงไปทางรูน้ำตา ซึ่งอยู่ที่ขอบเปลือกตาบนและล่าง ด้านหัวตาจาก รูหน้าของตาทั้งสองจะมีน้ำตามารวมกัน ให้น้ำตาไหลออกมา ทางรูเปิดที่เป็น เยื่อบุรูจมูก เออ น้ำตาที่ไหลออกมา จากต่อมน้ำตาก็จะมีบางส่วนที่ระเหยไป แต่บางส่วนยังไหลซึมออกมา ในรูจมูก เออ น้ำตาทำหน้าที่ช่วยให้ผิวด้านหน้าของลูกตาชุ่มชื้นไม่แห้ง ช่วยชำระล้างตาให้สะอาด ช่วยให้เห็น ช่วยให้ตามองเห็นดีขึ้น ช่วยทำลายจุลินทรีย์หรือพิษต่างๆที่เข้ามาในตาทำให้ฤทธิ์เจือจางลงไปได้ คนเราจะกระพริบตาอยู่เป็นระยะ โดยเฉลี่ยการกระพริบตาอยู่ที่ สองถึงสาม วินาที การกระพริบตานั้นก็เพื่อให้น้ำตาแผ่เคลือบไปทั่วผิวหน้าด้านหน้าของลูกตา เป็นการป้องกันไม่ให้ลูกตาแห้ง อันนี้ก็คือเป็นการ บรรยายโวหารก็คือที่เกี่ยวกับน้ำตานะคะ แล้วก็ตาเขาบอกว่า ก็ จะบรรยายไปตรงๆเลย เออ แต่ถ้าสมมุติเราเราอยากจะเปลี่ยน จากอันนี้ ให้เป็นพรรณนาโวหาร เออ อันนี้ก็จะแบบมีการบรรยายที่แบบว่าอาจจะใช้ความรู้สึก บางทีถ้าพูดถึงเรื่องน้ำตาแล้วก็จะแบบ อ่า น้ำตาเนี่ยที่ไหลซึมออกมาจาก อ่า ต่อมน้ำตาเนี่ย เป็น อ่า เป็นน้ำตาแห่งความดีใจ เออ ก็จะมีการแบบพูดแบบว่าที่มีการใช้ศิลปะในการเขียนแบบว่าให้ให้ดูแบบว่าอาจจะดูเศร้าหรืออาจจะดูดี อาจจะแบบดีใจอะไรเงี้ย เป็นน้ำตาแห่งความดีใจ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราอาจจะไม่ได้พูด อันนี้คือแค่พูดถึงประโยชน์ของน้ำตาเฉยๆอ่ะ อ่ะ ทีนี้ สิ่งที่นักเรียนต้องทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ ลองเขียนบรรยายโวหาร ห้าถึงสิบบรรทัดอ่ะตั้งแต่ห้าบรรทัดขึ้นไปเออลองเขียน อ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ได้ แต่ว่าให้เป็นการบรรยายโวหาร โอเคไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนนะคะ ไปเขียนบรรยายโวหารนะคะ แล้วส่งอ่าภายใน วันไหนดี อ่ะถามก่อนวันไหนดีคะ วริษา เปิดกล้องลูกวริษาลูก เดี๋ยวถามก่อน หาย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 ไป ดาราทิพย์ลูก
ครับ
อ่ะ การเขียนบรรยายโวหารมีกลวิธีอย่างไรลูก
คิดไม่ออกครับ
อ่า คิดไม่ออก อย่างนี้ต้องให้จดดีไหมเนี่ย เออ เปิดกล้องเลยลูกอย่าปิดกล้องถ้าปิดกล้องเดี๋ยวครูจะถามอีก ดี พีรวัตร พีรวัตรลูก
ครับ ครับผม
เปิด เปิดกล้องเลยลูก กลวิธีในการเขียนบรรยายโวหารมีอะไรบ้างลูก เออ เคยเรียนมาแล้วแน่ๆม .สี่ ก็ได้เรียน ใช่ไหม หายไปแล้ว อ่าเดี๋ยวใครหายเดี๋ยวครูเช็คชื่ออีกรอบหนึ่ง อรดาลูกกลวิธีในการเขียนอ่าบรรยายโวหารมีอะไรบ้างลูก อ่าละ เอาละ
ต้องเป็นความจริงแล้วเหรอคะ
อ่ะ อันนี้ลูก กลวิธีในแนวทางในการเขียนบรรยายโวหารลูก เออ มีอะไรบ้างลูก
ค่ะ ต้องเป็นเรื่องน้ำ <laughs> เรื่องที่เราตรงไปตรงมาใช่ไหมคะ
อ่ะ เขียนยังไง
อะไรนะคะ
มีการใช้ภาษาแบบไหนลูก
ใช้ภาษาที่ เอ่อรู้เรื่องค่ะเข้าใจง่าย
เรื่องเข้าใจง่ายอ่ะแล้วก็วิธีการเขียน
ต้องชัดเจน
อ่ะชัดเจนแล้วก็มีการเขียนที่รวบรัดใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วถ้าครูถามว่าที่เคยเรียนมาเนี่ยบรรยายโวหารก็ต้องเคยเรียนมาแล้วพรรณนาโวหารก็เคยเรียนมาแล้ว พรรณนากับบรรยายต่างกันยังไงลูก เออ พรรณนาโวหารกับบรรยายโวหารภัทราพรลูก
ค่ะ
พรรณนาโวหารกับบรรยายโวหารต่างกันยังไงลูก
พรรณนาโวหารเหมือนเป็นการเล่นคำด้วยค่ะแบบทำให้มันแบบไพเราะสละสลวยแล้วก็จะอธิบายลงลึก กว่า บรรยายโวหารใช่ไหมคะ
ใช่ลูก โอเค เข้าใจนะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวครูจะให้เขียนพรรณนาแต่ว่าวันนี้จะให้เขียนบรรยายโวหารก่อนโอเคนะคะเดี๋ยวครูจะให้แยกย้ายไปเขียนนะคะใช้เวลาตั้งแต่ตอนนี้นะคะเริ่มเขียนได้เลย โอเคนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะโอเค